เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างเบาะนั่งอะไรต่างๆเหมือนเดิมทั้งหมดจุดเด่นคือ ground clearance คันเนี้ย200มิลลิเมตรสิ่งที่เพิ่มเติมมา model year ใหม่เนี่ยก็จะเป็นจอแบบ real time ผม 13 Pro Max นะใส่เคสเนี่ยบอกเลยว่ามันน่าจะเพิ่มเติมมาคืออะไรคือตัว ที่ซ่อนเงินนี้จะเปิดระบบกล้องให้ดูมีงบ 7-8 แสนเนี่ยคุณได้รถแบบนี้เลยเนี่ย ผมสไลด์มาหน้าสุดดิ นี่คือสไลด์มาหน้าสุด คุณดูกระจกปรับสไลด์สุดดิ โอ้โห เหลือแบบมันสามารถใช้งานได้จริงแล้วมันดีแต่เรื่องของระบบเรื่องของอะไรต่างๆก็พูดตรงๆในราคา 800,000 กว่าผมว่ายังน้อยไป นี่วันนี้นะฮะเราอยู่กับรถยนต์อะไรนี่เลย Suzuki นะตัว XL7 ก็เป็นตัว model year ใหม่นะครับเขาเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะเพิ่งเปิดตัวเปิดราคากันไปแอบบอกว่าราคาเนี่ยมีการปรับขึ้นแต่เขาก็เพิ่มเติมมาหลายๆอย่างเหมือนกันเช่นอะไรนี่ กล้องนะครับกล้องบันทึกภาพด้านหน้าที่คุณสามารถกดดูได้จากตรงนี้เลยนี่จอขนาด 10 นิ้วของเขา Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเนี่ยก็จะเป็นจอแบบ Real Time อย่างนี้ซึ่งคุณสามารถกดหยุดได้คุณสามารถเปิดปิดเสียงต่างๆนานาได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็สามารถดูเขาเรียกว่าฟุตย้อนหลังได้ด้วยดูจากหน้าจอตรงนี้เลยและอีกอย่างหนึ่ง Wireless Charge นี่ลองให้ดู Wireless Charge เพิ่มเติมมาด้วยนี่ผม 13 Pro Max นะ แอบบอกว่า 13 Pro Max ใส่เคสเนี่ยวางได้ไม่สุดมันติดแต่ชาร์จได้นะครับไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มากนะครับแต่ถ้าเกิด 13 Pro Max วางได้ผมว่ารุ่นอื่นก็วางได้มีเพิ่มเติมมาให้นะฮะก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วกันว่า คิดเห็นอย่างไรแต่ผมมองว่าพอมันเพิ่มราคามาแล้วเนี่ยมันกลายเป็น 800,000 กว่าบาทผมว่ามันก็ดูสูงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวดับรถก่อนไป ไปนี่ รุ่นนี้นะครับเราก็อยู่กับสี พื้นปกติเลยนะครับเขาจะมี 2 แบบนะฮะสีที่เป็นแบบโทนเดียวกับสี two-tone นี่วันนี้เราอยู่กันนี่ XL7 ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่เชียงรายนะครับเรามาทริปทดสอบ Suzuki XL7 เป็นตัว model year ใหม่ล่าสุดนะฮะแล้วก็มีการปรับราคาเพิ่มเติมเพิ่มกล้องหน้านะที่มันโชว์ที่จอ 10 นิ้วด้วยแล้วก็เพิ่มตัว Wireless Charge นะครับราคาเขามี 4 แบบนะตัวเริ่มต้นเขาอยู่ที่ 814,000 บาทและที่สำคัญนะถ้าเกิดคุณอยากได้นะฮะสีที่เป็นสีขาวและมี two-tone ด้วยราคาแพงสุดนะครับ 829,000 บาทอยู่ที่คุณผู้ชมว่าอยากได้แบบนะครับโดยรวมประมาณนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะพาชมกันว่ากล้องหน้าเป็นไงนะโชว์ที่จอเป็นยังไงบ้างรวมไปถึง wireless charge ใช้งานจริงเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของภายในนั่งสบายไหมเครื่องเดิมนะ 1.5 ลิตรนะครับ105 แรงม้าเกียร์เป็น 4 speed นะครับแล้วก็ดิสเบรกเนี่ยคู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะและที่ขาดไม่ได้เลยตอนนี้นะครับซุปเปอร์คลาสสิกกาแฟดำ 100% ปลุกความเข้มให้คุณตื่นมาสู้ต่อ
ซุปเปอร์คลาสสิกด้วยโรบัสต้า 100%กาแฟดำสำเร็จรูป เข้ม กลมกล่อมซุปเปอร์คลาสสิกเข้ม
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวรอบคันนะครับ New Suzuki XL7 ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้ไปชมกันเลยครับผม นี่ผู้ชม ดูเรื่องของกระจังหน้าดูเรื่องของอะไรนะครับ นี่คือ Suzuki XL7 นะครับ ก็เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆดีไซน์ภายนอกนะครับ คือเหมือนเดิมหมดเลย ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ประเด็นหลักจริงๆเนี่ยคือกล้อง แล้วก็เรื่องของ Wireless Charge เท่านั้น เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับเบาะนั่งอะไรต่างๆเหมือนเดิมทั้งหมดนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาดูไวๆนิดนึงละกันว่าเป็นอย่างไรอ่ะเรามาดูเรื่องของมิติ Dimension ตัวถังรถก่อนละกันนะครับสำหรับ Suzuki XL7 คันนี้นะยกสูงแบบนี้จุดเด่นคือ ground clearance คันเนี้ย200มิลลิเมตรคุณสามารถลุยได้สบายใจกว่าการขับรถเก๋ง คุณสามารถลุยได้สบายใจกับการขับรถที่เป็นแบบรถเตี้ยๆนิดนึง แต่คันเนี้ยมันก็ยังเป็นแบบกึ่งๆนะครับอาจจะไม่ได้ลุยได้เท่า PPV หรือกระบะ แต่ผมบอกเลยว่าก็สามารถลุยได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งวันเนี้ยเราไปลุยทางน้ำมาแล้ว ได้เลย ถือว่าได้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของดีไซน์นะครับรุ่นนี้นะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องมิติตัวถังกันนะรุ่นเนี้ย Suzuki XL7 เนี่ยความยาวอยู่ที่ 4,450มิลลิเมตรนะครับ ความกว้าง 1,775มิลลิเมตร ความสูง 1,710มิลลิเมตรนะฮะ แล้วอย่างที่บอกว่า ground clearance เนี่ย 200 มิล ส่วน wheelbase เนี่ย 2,740 มิล ก็เกือบ 3 เมตรนะ 2 เมตร 7 ได้ในระดับหนึ่ง รุ่นนี้คุณผู้ชมฝากระโปรงยกมาเหลี่ยมสันประมาณนี้ ชุดโคมไฟหน้ายังไม่ใช่ LED เต็มระบบ ไฟหน้าเหมือนเดิมนะครับ โคมจะเป็น LED แบบนี้แต่ไฟ daylight มีมาให้อยู่ขอบนะไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ปกติ ดวงใหญ่แบบนี้เลยนะฮะ ส่วนกระจังหน้าเนี่ยมีการผสมผสานความเป็นพลาสติกสีดำด้าน เส้นที่เป็นโครเมียมแนวยาวนะ โลโก้ซูซูกิไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ตรงเนี้ยไอเทคเนี่ยดูบึกบึน หน้าตามันจะต่างจากเออร์ติก้าอย่างสิ้นเชิงนะครับ เรื่องดีไซน์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะครับ bumper เนี่ยเป็นพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็ไฟตัดหมอกนะฮะเป็นสี warm light นะครับแอร์เทคด้านล่างแนวยาว แล้วก็ bumper ด้านหน้าตรงเนี้ย มีเหลี่ยมมีร่องมันให้รู้สึกว่าลุยๆนะครับด้านหน้าตรงของตัว XL7 เนี่ยเห็นป่ะดู tough ดูบึกบึนประมาณนี้ มากันต่อ รุ่นนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีการทำตลาดหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเดียว สีเดียวที่ไม่ใช่สีขาวนะครับก็จะราคา 814 นะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้สีเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือสีขาวปกติที่เป็นแบบโทนเดียว อันนี้ 5,000 เป็น 819 นะครับและถ้าเกิดคุณอยากได้สี two-tone ขึ้นมานะครับสี two-tone แต่เป็นสีอื่นไม่ใช่สีขาวนะก็จะเป็น 824 แต่ถ้าเกิดอยากได้สี two-tone หลังคาดำและตัวถังสีขาวอีกนะครับก็จะเป็น 829 คันนี้คือ 814 นะในส่วนของนี่ กันชนแล้วก็เรื่องของโป่งซุ้มล้อเนี่ยใหญ่สีดำด้านนะลุยๆหน่อยนึงล้อขนาด 16 นิ้วนะครับก็ตามสไตล์เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรรัดด้วยยาง 195 60 R16 ดิสเบรกแค่คู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกส่วนการเก็บงานภายในเนี่ยก็จะกึ่งๆแบบนี้ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut เหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับ และความเป็น XL7 เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นพลาสติกเสริมมานะครับ VVT ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมา model year ใหม่ กล้อง ติดตรงนี้เลยนะครับเขาเดินสายไฟอะไรต่างๆมาให้จากโรงงาน เสาอากาศก้านสั้นแบบนี้นะครับ มี rack หลังคามาให้ นะครับ ด้านข้างตรงนี้เป็นยางสีดำปกติ เสา B สีเดียวกันกับตัวรถนะฮะ มือจับประตู keyless นะ เป็นโครเมียมแบบนี้เลย ส่วน bumper ด้านข้างตรงนี้ก็จะเน้นแบบลุยๆนิดนึง นี่เขาเรียกว่า Multi Sport Crossover นี่คือด้านข้าง อ่ะ ประมาณนี้สิ่งที่เปลี่ยนนะ ล้อด้านหลังนะฮะ สเปคเดียวกันแล้วก็เป็นดรัมเบรก นะครับ สิ่งที่ผมบอกเลยว่า มันน่าจะเพิ่มเติมมาคืออะไร คือตัวสปอยเลอร์ตรงนี้มันควรจะใส่มาให้ มันยังรู้สึกโล้นอยู่ดีนะครับ มันควรจะมียื่นออกมาใช่ป่ะ อันนี้ไฟเบรกด้วย3ที่ฉีดกระจกหลังนะครับ ไล่ฝ้าด้านหลังใบปัดน้ำฝนนะครับ ส่วนไฟท้ายก็ยังไม่ใช่ LED เต็มระบบ โคมเดิมเลยนะครับ LED Light Guide ไฟเลี้ยวหลอดไส้ปกติไฟถอยหลังหลอดไส้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสี two-tone เนี่ยตรงนี้เป็นสีดำ อันนี้สีเดียวกันกับตัวรถ โลโก้ Suzuki นะครับ ตัวโครเมียม กล้องหลังนะฮะ เซ็นเซอร์ โลโก้ XL7 แล้วก็รุ่นนี้นะครับมีไฟทับทิมยื่นออกมานะครับ ด้านล่างยางอะไหล่ แล้วก็ด้านขวาคุณผู้ชมปลายท่อประมาณนี้นี่ ส่วนตัวฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเหมือนเดิมเลยกระทัดรัดดี แล้วเขาเป็นรถ 3 แถว 7 ที่นั่งที่สามารถนั่งได้จริง อาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือน PPV หรืออะไร แต่ผมบอกเลยว่ามันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งทีนี้เราไปดูภายในกันต่อดีกว่าว่าเป็นอย่างไรปะ เปิดประตูออกมาคุณผู้ชมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเบาะนั่งก็จะเป็นการผสมระหว่างตัวหนังสังเคราะห์และก็ตัวผ้านะครับตรงนี้เป็นปีก ยังไม่มีระบบไฟฟ้ามานะ ที่เปิดฝาถังน้ำมันที่เปิดฝากระโปรงนะครับส่วนประตูด้านข้างตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูป นะครับตรงนี้เป็นลวดลายเขาบอกว่าเป็นคาร์บอนแต่จริงๆคือพลาสติก มือจับตรงนี้เหมือนสวิปเหมือนอะไรต่างๆทั้งหมดนะครับเป็นกระจกลงไฟฟ้า 4 บาน อันนี้ออโต้ที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าที่ปรับพับกระจก ช่องตรงนี้วางเหรียญได้นะครับตรงนี้จะเป็นผ้าที่วางขวดวางต่างๆครบ แล้วก็ด้านข้าง ที่ซ่อนเงินเมียใช่ไหมอันนี้ที่เปิดปิดระบบเซ็นเซอร์รอบคัน ตัว traction นะตัวปรับองศาไฟหน้าประมาณนี้ ส่วนเรื่องของพวงมาลัยเรื่องต่างๆเหมือนเดิมนะเราไปดูกันดีกว่า เราไปดูฟังก์ชันที่เขาเพิ่มเติมมา จะเปิดระบบกล้องให้ดูนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม start เสร็จปุ๊บจอต่างๆติดนะครับจอ 10 นิ้วเหมือนเดิมแต่เขาเพิ่มเติมฟังก์ชันคือมันจะโชว์กล้องได้ คืออะไรคือนี่กล้องบันทึกภาพด้านหน้าตรงเนี้ย พอ start รถเขาติดออโต้ใช่ไหมแล้วคุณกดที่จอตรงเนี้ยที่เป็นรูปกล้องก็จะเห็นด้านหน้าทั้งหมดที่มันโชว์อยู่นะครับก็เป็นการโชว์แบบเรียลไทม์กดหยุดได้ กดค้นหา กดค้นหาเนี่ยก็จะโชว์เนี่ย footage ที่มันถ่ายไว้เนี่ยที่เราขับมาเนี่ย เวลาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่โชว์หมด ดูย้อนหลังได้เวลารถชนหรืออะไรเงี้ยเวลารถกระแทกแรงๆก็โชว์เป็นแบบ ฉุกเฉิน นะครับจอ 10 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto เหมือนเดิมนะครับไฟฉุกเฉิน ขอบตรงนี้ตามสไตล์ XL7 นะครับเป็นลวดลายแบบคาร์บอนนะฮะแล้วก็ด้านบนพลาสติกขึ้นรูปแอร์แบ็กแค่ 2 ลูกเหมือนเดิมนะครับชุดมาตรวัดเหมือนเดิม นะครับชุดมาตรวัดก็จะเป็น จอ TFT 4.2 นิ้วนะครับเข็มปกติเหมือนเดิมเลยนะครับถัดมาแอร์นะครับเป็นออโต้โซนเดียวนะครับมีเรื่องของแรงลมแอร์มีอุณหภูมิแล้วก็ด้านล่าง power outlet 1 จุด USB HDMI 1 จุด ฝาเป็นพลาสติกอย่างดี แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาตรงนี้นะครับ wireless charge ผมวาง 13 Pro Max ใส่เคสหนาหน่อย วางได้ไม่สุดแต่มันชาร์จได้เห็นป่ะ ชาร์จได้เร็วด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยาง อันนี้ที่ปรับ ผมว่านี่คือจุดเด่น เวลาคุณวางแก้วลมแอร์มันออกมาด้วยนะครับ มันก็ช่วยเรื่องของการแบบ รักษาความเย็นนะครับ คันเกียร์เป็นแบบนี้เลยนะฮะ มีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ 2 เกียร์ L เวลาเข้าเกียร์ R เหยียบเบรก บีบ กล้องมองหลังติด ก็ไม่ได้ชัดมาก แล้วมีเส้นมาแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันทำงาน เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ 2 เกียร์ L ไว้ขึ้นเขาลงเขา นะครับ แล้วเวลาจอดรถเนี่ย เวลาดับรถมันต้องเข้าเกียร์ P ใช่ไหมพอเรากดปุ่ม push start ดับรถเสร็จปุ๊บ คุณกด shift lock ลงไป แล้วคุณก็บีบคันเกียร์ลงมาเกียร์ N เข้าเกียร์ว่างได้นะครับฐานตรงนี้เป็นพลาสติก ชิ้นตรงนี้เป็นสีเงินทำแบบรมดำนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟเบรกมือเป็นไฮดรอลิกแบบนี้ไฟฟ้าไม่มีที่เท้าแขนเป็นหนังสังเคราะห์เปิดขึ้นมา นี่ วางได้เล็กๆน้อยๆไม่ใหญ่มาก นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งซ้าย เรื่องระบบไฟอยู่ฝั่งขวา แล้วก็ยังไม่ได้มีระบบออโต้ยังต้องเปิดเองอยู่ ส่วนพวงมาลัยนะครับเป็น 3 ก้านทรงสปอร์ตแบบนี้เหมือน Swift แหละ แต่หนังผมว่าดี grip กำลังดีเลย เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ mute เสียงแล้วก็บลูทูธเท่านั้น เนี่ยมีมาให้แค่นี้เลย นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะกระจกด้านบน เป็นแบบ ไม่ได้ตัดแสงออโต้แล้วก็ไม่มีก้านมาให้ด้วยนะ ผมว่าอันเนี้ยควรมีก้านมาให้อย่างน้อย หรือว่ามีออโต้มาให้ก็ดี ไฟในห้องโดยสารเป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็นเขาเรียกเป็นยางนะครับ มีกระจกมาให้คนขับล่ะ ไม่มีอะไรเลย นะครับ แล้วก็นี่ ช่องนะฮะดูดอากาศเข้าไปแล้วก็ไปปล่อยด้านหลัง ทีนี้เราไปลองนั่งเบาะโดยสารตัว2กันติดต่อดีกว่าว่าเป็นอย่างไรไปดีกว่าไป นี่ลงจากจุดเด่นของ XL7 เนี่ยผมว่าคือเรื่องของนี้ คุณดูประตูกว้างมากขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ กระจกลงสุดไหม เกือบสุด เกือบสุด นะครับ แล้วก็ขอบประตูเป็นพลาสติกตรงนี้เป็นผ้านะครับ ที่วางเหรียญใหญ่ๆ ที่วางแก้วได้ แต่มือจับเหมือนกันนะครับ เบาะนั่งเนี่ยสามารถปรับได้หลากหลายเลยเนี่ยจะปรับพับปรับเอนนะครับ แล้วก็ปรับสไลด์ได้ไอเนี่ย wheelbase เหลือๆเลย เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู อันนี้คือนั่งเซตใช้งานจริงที่ผมนั่งข้างหน้าเมื่อกี้ นี่คือจุดเด่นของรถประเภทนี้นะครับ คือคุณมีงบ 7-8 แสนเนี่ยคุณได้รถแบบนี้เลยเนี่ย แล้วเบาะเนี่ย จะสูงนิดนึงพอผมมานั่งเห็นป่ะ ทัศนวิสัยเต็มตา และนี่คือมุมมองจากตอนหลัง นะครับ ด้านบนช่องแอร์ 4 จุดนะครับ ปรับแรงลมแอร์ได้ปิด เปิดระดับ 2 เปิดระดับ 3 ปรับได้ 4 แบบนะครับ แล้วก็เรื่องของการนั่ง อ่ะ ดูดิ ผมสไลด์มาหน้าสุดดิ สไลด์มาหน้าสุดเนี่ยขายังเหลือเหมือนกัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองปรับมุมกล้องนี่คือสไลด์มาหน้าสุด คุณดูกระจกบานใหญ่เต็มตานะครับด้านหลังก็ยังนั่งได้ด้านหลังมีอีกแถวหนึ่งนะครับอ่ะปรับพับต่างๆครบเลยอันนี้นั่งหลังชันสุดปรับเอนนิดนึงกำลังสบาย นะแต่ถ้าเกิดอยากสไลด์อันนี้คือ เรื่องของ legroom ยังเหลือนะปรับสไลด์สุดดิ โอ้โหคุณดู เหลือแบบ ไม่รู้จะเหลือยังไงเลย นะครับผมว่าเนี่ยมันคือจุดเด่นที่มันสามารถใช้งานได้จริงและมันดีแต่เรื่องของระบบเรื่องของอะไรต่างๆก็พูดตรงๆในราคา 800,000 กว่าผมว่ายังน้อยไปเพราะอะไรเพราะว่ารุ่นนี้มีแค่ Airbag 2 ลูก กล้องมุมหลังนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เท่านั้นเลยนะครับ Cruise Control Adaptive Cruise Control ไม่มี Lane Keeping กล้องมองรอบคัน Blind Spot Rear Traffic Alert ไม่มีเลยแต่ข้อดีที่ผมบอกมาเสมอ Suzuki คือรถที่คุณสามารถใช้งานได้สบายใจเพราะอะไรเพราะว่า มันไม่มีระบบอะไรเยอะมาเวลาไฟฟ้าเสียมันก็ไม่ต้องกลัวไงมันถึงสบายใจคือซื้อมาใช้ในเรื่องสมรรถนะผมไม่มีข้อกังขาขับดีพวงมาลัยดีนะครับเรื่องเครื่องเนี่ยก็คล่องตัวในระดับหนึ่งอันนี้ผมขับขึ้นดอยช้างมากับ4คนนะช่วงที่มันชันจริงๆเนี่ยเราเหยียบเต็มมันก็ลากมันก็โหยหวนมันอาจจะช้านิดนึงแต่มันก็ไหวก็ขึ้นได้สบายๆนะครับแค่ให้จังหวะเขานิดนึงนั่งเต็มๆยังนั่งสบายก็เรื่องราคาก็พูดตรงๆนะตอนเนี้ยคู่แข่งเยอะ Veloz ก็เปิดตัวมา Xpander รุ่นใหม่ก็เปิดตัวมานะครับแต่ก่อนเขาจะมีไม่กี่เจ้านะมี Ertiga มี Xpander ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มี Veloz มาเนี่ยราคาดีมากและออปชั่นจัดเต็ม นะครับก็อยู่ที่ผู้ชมว่าชอบแบบไหนแต่ผมมองว่าตัว XL7 เนี่ยนะครับ ground clearance ก็สูงสุดแล้วมันก็เป็นรถที่มันไม่ได้ดูเป็นรถเมืองเท่าไหร่มันจะเป็นรถที่แบบกึ่งลุยๆแต่คุณได้รถ3แถว7ที่นั่งแบบนี้ถ้าอยากได้รถเมืองเนี่ยก็ไป Ertiga ราคาน่าถูกจริง 6-7 แสนนะครับทีนี้เดี๋ยวเราดับเครื่องแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อครับไป อ่ะฝาท้ายอันนี้ยังไม่มีระบบไฟฟ้านะแต่มันก็ ใส่ของได้เยอะนะครับสิ่งที่ผมชอบเลยคือ partition ตอนหลังเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นพลาสติกอย่างดีแบ่งของอย่างดีวางรองเท้าวางอะไรได้นะครับเบาะนั่งที่วางแก้วครบเลยเนี่ย ผมว่ามันเป็นรถครอบครัวที่ถ้างบคุณยังไม่ถึงล้านเนี่ยแล้วคุณอยากได้รถที่มันนั่งได้เยอะๆเนี่ยใช้ได้เลยดับเครื่องก่อน นี่ ดับเครื่อง เปิดฝากระโปรงเปิดฝาถังน้ำมัน ในส่วนของห้องเครื่องนะครับด้านบนอันนี้มีการบุอย่างดีแล้วก็ยังไม่ได้มีโช้คนะยังเป็นก้านปกติแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะครับเป็นตัวเครื่อง 1.5 ลิตรรหัส K15B นะครับ4 สูบให้กำลังแรงม้านะไม่มีเทอร์โบนะ105 แรงม้า138 นิวตันเมตรเกียร์เป็นอัตโนมัติ 4 สปีดอยู่ขับเคลื่อน 2 ล้อดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็นตัว MacPherson Strut เหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ยเป็น torsion beam นะครับก็ถือว่าคล่องตัวในระดับหนึ่งนะแต่แค่เวลานั่งเต็มๆเนี่ยนะคุณก็กะระยะในการขึ้นเขาในการขึ้นทางลาดชันดีๆแล้วกัน นะครับไหวอยู่แล้วก็ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนี่ เติมได้ถึงอะไรเติมได้ถึง E20 อยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเค และนี่คือทั้งหมดของ New Suzuki XL7 นะครับราคาอย่างที่บอกเลยยืนพื้นคันนี้นะครับ 814,000 บาทพอคุณอยากได้สีขาวแต่เป็นโทนเดียวนะขาวขาวทั้งหมด 19,000 บาท แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้สี two-tone ขึ้นมา เป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีขาว ก็ขยับขึ้นมาเป็น 824,000 บาท และท้ายสุด ตัวถังขาวหลังคา two-tone สีดำ 829,000 บาท แพงที่สุดมี 4 ราคานะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับกล้องมองหน้ารถแล้วก็จอกลางที่มันสามารถโชว์ระบบกล้องได้และที่สำคัญ wireless charge เครื่องยนต์เดิมอะไรเดิมเหมือนเดิมหมดเลยนะครับก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับก็ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมีโอกาสเอาไป POV ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ